ก็ดาดฟ้าอยู่นะ
เออ
ก็ตาอยู่
แต่ว่ามันมันมีความข้อเท็จจริงนะที่มันแบบไม่ได้แกล้งกันในโรงเรียน
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา reaction F โฟร์ นั่นเองนะคะหัวใจรักสี่ดวงดาวนั่นเองค่ะตอนแรกไม่เข้าปากเลยเพราะว่าตอนแรกติดกับคำว่ารักใสๆหัวใจสี่ดวงรักครั้งใหม่หัวใจสี่ดวงอะไรสักอย่างเออมันก็เลยแบบเฮ้ยอ๋อเขาเปลี่ยนไปเลยก็เลยโอเคโอเคก็คือ
เป็นการเล่นคำ
ใช่เป็นหัวใจรักสี่ดวงดาวนั่นเองเนาะในครั้งนี้ในเวอร์ชั่นของ Thailand นะคะก็ F โฟร์ Thailand จะเป็นยังไงแล้วก็ตัวอย่างจะเป็นยังไงอย่างเป็นทางการเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหมคะคุณเจน
ไปเลยค่ะ
กอย่า
เป็นกูก็พังประตูเข้าไป
ถ้าพร้อมแล้วก็ออกคุยกับแม่นะลูกนะ
เป็นสนิมอีก
เป็นยังไงล่ะลูก มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ทุกอย่างเลยค่ะ
เล่าให้แม่ฟังบ้างได้ไหม
เพิ่มปัญหาที่โรงเรียนอะแม่
อ้าวตำนานบันไดหนีไฟกูหายไปแล้ว
ก็ดาดฟ้าอยู่นะ
เออ
ก็ตาอยู่
แต่ว่ามันมันมีความข้อเท็จจริงนะที่มันแบบไม่ได้แกล้งกันในโรงเรียนแล้วอะคือแบบถ้าเป็นในโรงเรียนก็เรื่องใหญ่ออกมานอกแบบ
ว่าแต่เรื่องใบแดงเนี่ยฉันได้ยินมากี่หนแล้วฉันยังไม่อยากจะเชื่อเลยเป็นเรื่องจริงอะและ F โฟร์ ที่เธอพูดถึงเนี่ยคนเดียวกับที่คนอื่นเขาพูดถึงด้วยหรือเปล่า
คนเดียวกันค่ะแค่สร้างภาพ
รู้ไหมว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ยสิ่งที่แย่คืออะไร
ตระกูลเก่า
มันคือความกดดันไงล่ะครับ
เฮ้ย
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะสร้างเกมหรือเล่นสนุกอะไรที่โรงเรียนถ้าแค่โรงเรียนยังปกครองไม่ได้
อย่างนายอะ
โรงเรียนต้อง
ก็แค่เด็กรวยนิสัยเสียเท่านั้นแหละ
โตขึ้นก็ไม่มีวันควบคุมอะไรได้หรอก
โรงเรียนเขาปกครองอะไรวะเดี๋ยวก่อน
ก็ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ
เธอต้องอัดคลิปขอโทษฉันซะบอกทุกคนว่าเธอคิดผิดที่มายุ่งกับ F โฟร์
กูรู้เลยตอนนี้ตอนไหน
มึงไม่เคยให้ใบแดงผู้หญิงคนไหนเลยนะเว้ยมึงก็รู้สึกใช่ปะว่ารอบนี้มึงทำหนักเกินไป
อันนี้ก็ไม่เคยคำพูดนี้
ใช่อันนี้ไปประเด็น
ข้างล่างไม่มีใครเปลี่ยนมันได้
ว้ายละมุนนีไปไหนอะ
ทำไมกูตาเจ้าวินจังอะเงินเงินล่ะคะอุ้ยดูดีไปเลยเนาะ
นี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วคนบนรถเมล์หายไปไหนหมด
เออทั้งเสื้อ
เกลียดเสื้อว่ะ
มันต้องเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนี้
คุณคนรวยใส่เสื้อดีจริงเหรอ
จริงนายก็รู้สึกผิดกับฉันใช่ไหมถึงได้ทำอะไรแบบนี้
ไอ้ที่ฉันต้องทำ
ย้อนวัย
หวังว่าเธอใจอ่อนนะ
ที่โรงเรียนมันอึดอัดยังไงก็ตามนะไอ้รองเท้าคู่นี้นะลูกมันจะพาลูกไปหาที่ดีๆที่มันซ่อนเอาไว้
มาแล้วไอ้ข่าวของกูคนอบอุ่นของนางเอกตลอดเวลา
ละมุนนี
แบบนี้ก็เข้ากับเธอหน่อย
ชุดนี้เนี่ยนะ
เราหมายถึงสีหน้าเธอต่างหาก
กูละลายแล้ว
ignore พวกกูได้ป่าวะกับอีแค่ไปเคลียร์ไก่เลนอะ
เลิกสับสนกับอะไรที่ไม่เข้าท่าแล้วกลับมาเป็นคนเดิมได้แล้ว
แม่ก็ไม่เคยพูดคำนี้นะทุกเวอร์ชันเลย ว่าแล้ว
ไม่เคยเห็นน้องชายพี่วิ่งตามผู้หญิงคนไหน
ต้องเป็นพี่สาวว่าแล้ว
หน้าจีบกอย่าก็เต็มที่เลย
อันนี้เหมือนญี่ปุ่น เลือก
แต่ว่าเขาเลือกจักรยาน
เลือกจักรยาน
อะไรพี่ก็แค่ล้มไปได้ง่าย
อันนี้กูรู้
เชื่อใจพวกพี่งั้นเหรอ
แล้วคนอย่าง เอฟ โฟร์ มีอะไรน่าเชื่อใจบ้าง
ทุกคนมีปมไง
ถ้าไม่มีใครเคยเปลี่ยนมันได้คนตัวเล็กๆอย่างเราอะก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก
แต่อ่ะคนนี้กูรู้เลยแฟนอีกคนนั้นแน่เลย
ทำอย่างนี้ทำไมก็ยาก
อันนี้กูก็พอจะเก็ตอยู่
เออเอออุ้ยท่าเตะเมื่อกี้
มันก็ต้องมีสักปึกแหละ
รู้แต่มันก็แบบนั่นแหละ
ก็มาวันที่ สิบแปด นะคะธันวานะคะ เจอกันประมาณสองทุ่มครึ่ง จี เอ็ม ยี่สิบห้า
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ดู teaser เนาะของ F โฟร์ Thailand
จบไปแล้ว
ใช่จบไปแล้ว
หัวใจรักสี่ดวงดาว
yeah
อ่ะให้เจนก่อนว่าเจนชอบอะไรในอ่ะเวอร์ชันนี้บ้าง
คือฉันเซอร์ไพรส์เต้าวินมาก คือเต้าวินคือตาใจฉันมากเลยแกตาฉันคือเหมือน touch มาชัดในหัวใจฉันคือฉันชอบคำว่าแบบการที่เราอยู่บนจุดสูงสุดอะสิ่งที่ยากมันคืออะไร แล้วก็หันมายิ้มแล้วก็บอกว่าแล้วแล้วก็พูดคำว่าแบบมันคือความกดดันยังไงล่ะคะแบบเฮ้ยมันดีอะแล้วการแคสนักแสดงก็คือดีตั้งแต่แรกเลยอย่างที่เราบอกว่าเออมันคือแบบแม่แม่ของตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศก็คือต้องคนนี้มึงพี่ซินดี้คือต้องคนนี้มันแบบเออมันดีอะไรอย่างเงี้ยมันมันโอเค
มันทำให้เรารู้ว่าเราเราต้องกลัวคนนี้แหละก็ถูกแล้วเพราะแม่ของหัวหน้า เอฟ โฟร์ ต้องเป็นต้องเป็นคนที่น่ากลัวระดับหนึ่ง
ใช่คือพี่ซินดี้อ่ะแทบไม่ต้องทำอะไรนะแค่พูดอ่ะแล้วคือเหมือนแบบมึงต้องฟังอ่ะคือพูดปุ๊บแล้วคือแบบไอ้คำเนี้ยมันคือคำประกาศสิทธิ์ที่มึงมึงต้องไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแทบไม่ต้องเค้นอะไรมากแค่หน้านิ่งๆแล้วก็บอกว่าแบบไอ้สิ่งที่แกกำลังทำอยู่อะเลิกซะนะแล้วกลับมาเป็นตัวแกได้แล้วแบบแค่พูดแค่เนี้ยแล้วหน้าไม่ได้ใส่อ่ะมันก็คือตาดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือฉันฉันฉันแค่แบบเออมันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบต้าวินกูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมากแล้วก็แล้วก็เซอร์ไพรส์น้องอีกคนนึงที่มาเล่นเป็นขาวตัวละครขาวอะไรอย่างเงี้ยน้องดู
ตัวละครที่ชอบปกป้องนางเอกตลอดเวลา
ใช่ตัวละครที่ชอบปกป้องนางเอกแบบ
ทุกอย่าง everything jingle bell ถึงตอนแรกๆมันจะมีแบบคนที่เขารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วนางเอกก็จะเหมือนมีความสับสนนิดหน่อยเวลานางเอกมาอะไรเงี้ยแต่แต่พอตลอดไปจนจะจบเรื่องเขาก็จะเป็นแบบคนที่ปกป้องนางเอกอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นคนที่นางเอกไม่เลือก
ใช่แล้วแล้วพี่ชอบฉากไหนบ้างที่แบบตั้งแต่ดู teaser มา
ก่อนที่จะไปฉากที่ชอบเราเรามาดูความเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกว่าอ่าประเทศไทยได้มีการปรับอะไรที่เรารู้สึกว่า มันไม่ต้องเหมือนกับทุกเวอร์ชัน
อ่า
อันเนี้ยที่ล่าสุดที่เห็นแบบแล้วแบบไม่เหมือนเลยนะก็คือการที่อ่าการที่บูลลี่แล้วมันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเออเออมันไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแต่มันอยู่ในบ้านร้างเออการที่บูลลี่แล้วยกขยงคนที่จะบูลลี่คนคนนั้นอะมาอยู่ในบ้านร้างทั้งหมดแล้วเอาเอานักเรียนที่แบบเป็นสังกัดของตัวเองที่แบบเออก็คือสังกัดของ
อืม อ่า
เอฟ โฟร์ อ่ะเออนักเรียนที่เป็นสาวก เอฟ โฟร์ เออมากลั่นแกล้งคนที่โดนใบแดงในบ้านร้างโดยที่จะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วเนาะเพราะว่าไต้หวันเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นก็ยังอยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยอยู่ในโรงอาหารทุกอย่างไม่จะจบโรงอาหารโรงอาหารโรงอาหารอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ไต้หวันล่าสุดก็ก็โรงอาหารของมหาลัยก็ก็ยังเป็นก็ยังเป็นอาณาเขตของมหาลัยแต่ถ้าอันเนี้ยมึงยังจะแสดงว่าเป็นบ้านร้างของมหาลัยอ่ะมึงก็ช่วยปิดดี
อืม
<laughs> ได้ไหมถ้าบ้านร้างตรงนี้อยู่ในอาณาเขตของมหาลัยหรืออยู่ในขอบเขตของโรงเรียนอะไรเงี้ยก็โหดไปปะแต่กูคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่สถานที่หนึ่งเพื่อมาปิดบังซ่อนเร้นว่าแบบการกลั่นแกล้งหรือใบแดงของ เอฟ โฟร์ อ่ะมันไม่มีอยู่จริงนะหรืออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยกูว่ามันมันสมเหตุสมผลสุดเพราะกูรู้สึกว่าถ้าสุดท้ายอะโลกเรามีโซเชียลใช่ไหมแล้วถ้ามึงยังอยู่ในโรงเรียนอะมันก็ต้องมีหูตาที่แบบที่คนที่ไม่ใช่สาวกของ
อืม อืม
เอฟ โฟร์ แม่งก็ต้องถ่ายแล้วก็ต้องเห็นแต่พอถ้ามึงเอาสาวกของ
อืม
เอฟ โฟร์ มาอยู่ตรงนี้ในในสิ่งที่มึงแบบคัดเลือกมาแล้วว่าคนตรงเนี้ยยังเป็นคนที่รักมึงแล้วก็จะไม่ทรยศต่อมึงอะไม่มีทางเอาคลิปเนี้ยหลุดออกไปน่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยต่อ
ใช่
เอฟ โฟร์ ว่าแบบว่าเออ
อ่า
เอฟ โฟร์ เหมือนที่ยายปอมแปมพูดว่าที่แสดงในเรื่อง
อืม
เอฟ โฟร์ว่า
อ่าฮะ
สิ่งที่กอย่าพูดว่า เอฟ โฟร์ เป็นคนไม่ดีเออเขาน่าจะคุยกันแหละเหมือนแบบซ้อในการที่
อ่าอ่าอ่า
อ่ากอย่าไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็บอกว่า
อ่า
เอฟ โฟร์ เป็นสิ่งไม่ดีเป็นคนไม่ดีเป็นอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นแต่ว่าในของอ่าฝั่งหนึ่งอะที่อยู่ใน Facebook IG Twitter อะไรเงี้ยอินเทอร์เน็ตต่างๆอะไรเงี้ยก็จะชื่นชมชื่นชมชื่นชมไล่ข่าวลบๆก็เหมือนที่เราเคยดู
อืม
teaser แบบแรกมันโดนลบไปแล้ว
อืม
เออยายปอมแปมก็เลยถามว่าแล้วคนที่เธอพูดอะกับคนที่อยู่ในคนที่ชื่นชมชื่นชมชื่นชมอะมันใช่คนคนเดียวกันไหมอะไรเงี้ยซึ่งแม่งก็คือสกัดสร้างภาพค่ะอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกใน เอฟ โฟร์ อ่าทุกเวอร์ชันหรืออะไรก็ตาม
อืม
ทั้งคนที่กำลังจะไปดูอ่าแบบเริ่มแรกว่าจะดูเวอร์ชันนี้เลยโดยโดยไม่เคยดูเวอร์ชันไหนเลยแล้วคนที่เคยดูมาหลายๆเวอร์ชันแล้วฉันตกตะกอนก็รู้สึกตัวละครที่ร้ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นทานที่เป็นหัวหน้า เอฟ โฟร์ หรือว่าคนที่เป็นที่ชอบพูดก็คือวินอะที่พูดว่าเงินอ่าที่พูดว่าอะไรวะความกดดันอะไรที่เจนพูดไปตอนแรกอะเออจำชื่อในเรื่องไม่ได้อะแต่ว่านอกเรื่องชื่อวินเมทาวินอะนะ
อืมอืม อ่า อืม
เออเขาก็พูดคนนั้นเขาก็มีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เขาเจ้าชู้
อืม
คือแม่งมันไม่ได้มีใครเกิดมาแล้วก็แบบอยากเจ้าชู้จ้าหรือว่าอยากเลวจ้าเออทั้งทั้งอ่าถ้าเป็นเรื่องของ
อืม อ่าฮะ
ไบร์ทหรือว่าเป็นเรื่องของทานอ่ะก็คือปัญหาทางบ้านอ่ะมันทำให้เขาเป็นคนอย่างนี้เอออะไรเงี้ยแล้วพี่สาวเขาก็ไม่ได้อยู่กับตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะเออกระเลิกแล้วก็มีความร้ายแรงไปนิดนึงแล้วทุกคนก็จะจะหมั่นไส้นิดนึงว่าทำไมนางเอกถึงไม่เลือกคนนี้นางเอกเลือกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพล็อตหนังมันมาประมาณนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นคนคนนั้นแหละค่ะที่นางเอกเป็นคนเลือกไปที่กอย่าได้เลือกไปใช่แล้วเจนมีอะไรอีกไหมคะ
อืม อืมอืม คือฉันน่ะรู้สึกว่าใน เอฟ โฟร์ ก็คือที่พี่จีก็คือพูดไปแล้วก็คือเป็นความรู้สึกประมาณนั้นเลยว่าเออมันมีอะไรแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
อืม
แต่ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งสังเกตเห็นหรือว่าฉันอาจจะแบบว่าดูไม่รอบคอบเองก็ได้ในในแบบในหลายๆเวอร์ชันก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเพื่อนอะมามาแตะบ่าของทานอะไรอย่างเงี้ยไทม์เออมาแตะบ่าของไทม์หรือว่าไบวชิรวิทย์แล้วก็บอกว่าแบบเนี่ยมึงไม่เคยให้ใบแดงผู้หญิงคนไหนเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วแล้วแล้วมันก็บอกว่าอะไรนะมึงทำเพราะมึงรู้สึกผิดหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละกูก็เลยรู้สึกว่าเออแม่งก็เป็นมุมมองใหม่ที่กูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าการให้ใบแดงกับผู้หญิงครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเออ
หญิงเออ เออมันมีคนตัดเตือนด้วยเหรอวะเพราะปกติกูก็เห็นแบบว่าให้ให้ไปเลยโดยที่กูก็ไม่เห็นว่าถ้าอ่าเวอร์ชันไหนอะมีการมาถามว่ารู้สึกผิดอะไรไหมหรือว่าทำเกินกว่าเหตุไหม
ใช่ ใช
ยกเว้นว่าจะมี่การข่มขืนนางเอกนิดมีฉากนิดนึงอะที่อยู่เวอร์ชันอื่นๆที่นอกเรื่องชื่อดิวอะรับบทเป็นเลนในเรื่อง
อ่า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  อืม
เอฟ โฟร์ อะเขาก็ได้มาช่วยนางเอกเวลาแบบข่มขืนแล้วอันเนี้ยมันจะเป็นการปะทะครั้งใหญ่ระหว่างหัวหน้า เอฟ โฟร์ กับคนที่ชื่อเลนเหมือนกันระหว่างทานกับเลนเออถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวไปอ่านข้างล่างนะที่เป็นชื่อเออในคลิป
อ่า
เอฟ โฟร์ของ Official ของเขาของ
อ่าอ่า
GMMTV
อืม
เออแล้วเป็นว่าก็คือไม่เคยมีใครแบบในเวอร์ชันไหนมามาพูดเตือนมากสุดที่เคยได้ยินนะได้ยินว่าเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันที่ทำให้นายอยู่รอดมาสองสัปดาห์สามสัปดาห์อะไรเงี้ยคือคือหมายถึงว่าไม่ออกจากโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่
แต่เขาไม่เคยพูดเตือนว่าทำเกินกว่าเหตุไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยได้ยินเพิ่งได้ยินเวอร์ชันนี้
ใช่ ใช่แล้วก็ มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนที่นางเอกอะแต่งตัวสวยเลยแล้วไบร์ทอะหรือว่าไทม์อะก็บอกกับนางเอกว่าเธอต้องอัดคลิปขอโทษที่เหมือนแบบว่าเธอกล้ามายุ่งกับ
อ่ะ
เอฟ โฟร์อะไรประมาณเนี้ยซึ่งประโยคเนี้ยคือเราก็ไม่ค่อยได้เห็นในเวอร์ชันอื่นๆเพราะว่าเวอร์ชันอื่นคือแบบพระเอกจะหลงตัวเองแบบมึงเดทกับกูนะเป็นแฟนกูนะอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบเธอต้องอัด
เออ อ๋อ อ่ะ เออไปกับคุณเอออะไรเงี้ย
เธอต้องอัดคลิปขอโทษเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็อาจจะมี มีคำพูดนั้นหลังจากนี้ก็ก็เป็นไปได้
เออก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าคือมันแค่เหมือนแบบเออเราก็ไม่เคยเห็นมุมนี้ของไทม์หรือว่าตัวตัวละครที่เด่นประมาณนี้ว่าเหมือนแบบต้องการให้เธอขอโทษอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นการตีแผ่อีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่รู้ก็ได้
เพราะว่า ไม่แต่ว่าไอ้คำพูดนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเชิงของอินเทอร์เน็ตหรือว่าเชิงของเขาเรียกว่า Twitter ในการที่แบบนางเอกอาจจะเล่าประสบการณ์โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ข้างๆวัดตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็แปลแปลความไปว่าโรงเรียนที่
เออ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  อืม
เอฟ โฟร์ อยู่อะไรเงี้ยเออมันอาจจะเป็นตัวย่อจน
เออ ออกประมาณแบบโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอยู่ใกล้วัดวัดหนึ่งอยู่ใกล้โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ก็คือตรงของมึงใช่เออ
จนรู้ดึง จะ นั่ง ดึงเออจนเขาก็รู้ตรงนั้นแหละเออจนจนเขาก็สืบรู้ว่าใครเป็นคนเขียนอะไรเงี้ยมั้งแล้วคงคงจะไอ้นี่เพราะว่านางเอกเพราะว่าคนที่เป็นกอย่าก็ไม่น่าจะเขียนไปเลยว่าโรงเรียนนี้นะจ๊ะทำอย่างนี้นะจ๊ะเออหรือว่าทวิหรือว่าพันทิปใดๆก็น่าจะแบบมีตัวย่อนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ แต่เรารู้สึกว่าใน teaser เนี้ยเราเห็นตัวละครทุกคนที่ที่เหมือนแบบว่าเออมามีบทบาทนิดนึง แต่เรายังไม่ค่อยเห็น เอ็ม เจ เท่าไหร่ เอ็มเจ
อ่า
ก็คือคนที่รับบทโดยนานิอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เขามาห้ามยังไง
ใช่ใช่คือเราอะแค่เห็นตรงนั้นไงแต่เราก็คือแบบว่ายังยังยังไม่เห็นเยอะมากเท่าไหร่ว่าเออเขาจะมีบทบาทประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
เห็น แต่แต่ก็เห็นฉากหนึ่งว่าเขาแบบไปห้ามทับหรือว่าเขาเขาต่อยอะไรสักอย่างแต่ว่าในไต้หวันก็เคยเจอแล้วไต้หวันไต้หวันภาคล่าสุดเหมือนเขาทะเลาะอะไรกันแล้วแบบ แต่ว่ามันเกิดจากว่าทานทะเลาะกับกอย่าเนี่ยแหละมันทำให้ให้มิตรภาพของเพื่อน เอฟ โฟร์ ซึ่งคนที่เล่นเป็นเลนอ่ะเหมือนจะไม่อยู่ในช่วงเวลานั้นด้วยมั้งหรือว่าเหมือนจะอยู่อะไรสักอย่างอ่ะแล้วเขาก็เหมือนแบ่งเป็นสองพวกอะไรสักอย่างอ่ะเออสองขั้วแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ตีกัน
อืม อ่า แต่อันนี้คือเกาหลีใช่ไหมเกาหลีหรือไต้หวัน
ไต้หวันล่าสุดก็มีเออ
อันนี้ไต้หวันใช่ไหมไต้หวันล่าสุดอ่าเนี่ยแหละเราก็เลยต้องมาดูว่าเออ
ก็มีเออ
เอ็ม เจ จะมีบทบาทอย่างไรใน เอฟ โฟร์ ถ้าสมมติว่าเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไปประมาณประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
เอ็ม เจ จะมีบทบาทประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องติดตามกันดูว่าใน
เออ
F โฟร์ Thailand เนี่ยเขาจะเขาจะไปถึงจุดจุดไหนให้เราได้ดูบ้างใช่ครับผม
เออ แล้วก็เส้นทางรักของทั้งกอย่าแล้วก็ของไทม์อ่ะมันก็จะเป็นอุปสรรคตามที่ทุกคนได้เห็นไป
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้เห็นไม่ว่าไทม์จะโดนจับแบบให้ลาจากหรือว่าปัญหาใดๆก็ตามไม่ว่าธุรกิจจะล้มละลายอันนี้มันน่าจะต่อไปในด้านของธุรกิจจะล้มละลายไปเลยอ่ะแล้วก็ทำให้แบบดื้อสุดขีดไปเหมือนกับไต้หวันอะที่แบบว่ายังไงก็ต้องแต่งงานกับคนเนี้ยแต่ญี่ปุ่นกับเกาหลีอะ
อืมอืม
เอ่อมันไม่ได้ถึงขั้นล้มละลายที่จะต้องแต่งงานแต่เหมือนนิสัยของของแม่ของหัวหน้า เอฟ โฟร์ ของเกาหลีกับญี่ปุ่นน่ะมันเป็นแค่ว่าอยากให้ความเหมาะสมแล้วก็แต่งงานแล้วนางเอกก็ไปผจญภัยเกมต่างๆแล้วก็เพื่อแบบมาพิสูจน์แล้วก็จนทำให้แม่ของหัวหน้า
อ่าฮะ
เอฟ โฟร์ ยอมรับได้แล้วมันล้มเลิกไปเองแต่ว่าของไต้หวันหรือเออล่าสุดอ่ะมันคือแบบยังไงก็คือต้องแต่งเพราะว่า
อืมอืม
บ้านมีปัญหาแต่ก็ย้ำอีกรอบว่าในสองเวอร์ชันน่ะเหมือนบ้านไม่ได้มีปัญหานะเกาหลีกับญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่เวอร์ชันล่าสุดอะบ้านอะมีปัญหาเวอร์ชันไทยเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามว่าจุดจบอะบ้านมันจะมีปัญหาแล้วแม่จะยอมให้แต่งหรือว่ามันจะไม่มีปัญหาแต่ว่ากอย่าจะสามารถพิสูจน์ใจหัวหน้าแม่ เอฟ โฟร์ ได้เนี่ยต้องไปรอติดตามดูแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาเราเราเห็นอุปสรรคความรักของไทม์กับกอย่าหรือว่าหัวหน้า
อืม
เอฟ โฟร์ กับนางเอกอะ
อืม
มันบางทีมันจะมีการจากลาบ้างหรือว่าบางทีมันจะมีทั้งสองฝ่ายอ่ะบางทีพระเอกอ่ะจะต้องจากลาด้วยความจำเป็นอะไรบางอย่างก็ต้องไปก็ต้องไปหรือบางทีนางเอกอ่ะต้องให้พระเอกไปเพื่ออะไรบางอย่างเหมือนกันก็จะมีความสลับเปลี่ยนตามเหตุการณ์ตามเหตุและผลที่มันสมควรที่จะไปมันทำให้เรารู้ว่าการหยุดในครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะตรงตรงนี้แต่ว่าอนาคตอ่ะมันอาจจะมีวิธีการแก้ไขไม่ว่าพระเอกจะหนีมาหรืออะไรก็ตามก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทั้งสองคนเวลาแก้ไขแก้ไขหรืออะไรอย่างเงี้ยการหยุดหรือยุติหรือว่าห่างกันไปก่อนหรือว่าถอยหลังกันกันไปคนละก้าวอย่างเงี้ยทั้งสองคนเลยเพื่อแบบว่าให้ส่งพระเอกไปหรือว่าทุกคนต้องลาจากอะไรเงี้ยเพื่อว่าเก็บไปคิดวางแผนว่าเราควรจะทำยังไงกับปัญหาปัญหานี้ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าจะด้านครอบครัวของไทม์
อืม อืมอืมอืม อืม
หรือไม่ว่า หัวใจนางเอกที่บางทีตอนแรกไม่ได้อยู่กับไทม์อะไรเงี้ยเออก็ก็ต้องมีการไปคิดวิเคราะห์ว่าเราควรจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมก็นั่นแหละให้เรียนรู้กันว่าเป็นยังไงกันต่อไป
อืมอืม อืม อืมอืมอืม ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราชาว The Moment Chill ด้วยนะคะ
แล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างนะคะสำหรับ เอฟ โฟร์ Thailand ว่าทุกคนมีความประทับใจหรือว่าข้อสังเกตใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้จ้าพวกเรากันกันอยู่แล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปก็สามารถไปกดติดตามอ่า
อืม
GMMTV ได้แล้วก็วันที่
ว่า
สิบแปดธันวาคมเจอกันกับ F4 Thailand ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
พวกเราไปกันก่อนแล้วนะคะ